เรื่องราวของซายิดหมอผู้ประสบความสำเร็จได้สูญเสียน้องชายไปจากเหตุการณ์ความผิดพลาดภายในแก๊งจนทำให้เขาผู้เป็นพี่ชายต้องตัดสินใจเลือกระหว่างการกลับมาสวมหน้ากากนักล่าอีกครั้งเพื่อล้างแค้นให้กับน้องชายที่ตายไปหรือเลือกที่จะเป็นสามีและพ่อที่ดีเพื่อภรรยาและลูกที่กำลังจะคลอดออกมาดูโลกของเขาสวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้นั้นมีชื่อเรื่องว่า Darkland หนังปี 2017 และถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับเรื่องราวเริ่มขึ้นที่ยาซินเด็กหนุ่มวัย 20 ปีที่อยู่ในแก๊งค้าแป้งที่ถูกเซเมียนหัวหน้าแก๊งบังคับให้เขาไปปล้นธนาคารแม้ว่ายาซินนั้นจะไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำต่อมาเขาเดินลงรถไปพร้อมกับความหวาดหวั่นก่อนจะทำตามคำสั่งของซาเมียนอย่างว่าง่ายและเหตุการณ์ก็เป็นแบบที่ยาซินกลัวจริงๆเมื่อรถตำรวจคันหนึ่งขับตามหลังชายหนุ่มอย่างฉิวเฉียดแต่ก็ดันไปรถคว่ำกลางทางและตัวเนี่ยก็สไลด์ไปกับถนนยาซินเนี่ยก็ได้ยันตัวลุกขึ้นมาด้วยความรวดเร็วก่อนจะวิ่งหนีไปและทิ้งเงินสดไว้ที่นั่นส่วนซายิดพี่ชายของเขาเป็นหมอศัลยแพทย์หัวใจฝีมือดีอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในวันนั้นเขาได้กลับบ้านไปเฉลิมฉลองการตั้งครรภ์ของภรรยาซึ่งทุกคนนั้นก็นั่งกินอาหารพร้อมหน้าพร้อมตาและไม่นานนักยาซินก็มากดกริ่งที่หน้าคอนโดแต่คนที่ไปเปิดให้คือสไตล์ภรรยาสาวของซายิดเมื่อซายิดออกมาเจอหน้ายาซินน้องชายก็มีท่าทีร้อนรนและเขาก็ขอร้องให้ซายิดช่วยเหลือเรื่องเงินตอนนี้เขากำลังเดือดร้อนเพราะตอนนี้กำลังมีคนตามล่าเขาอยู่เขาขอเงินเพียงแค่100,000เท่านั้นและจะไม่ขออีกเลยแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ซายิดจะไม่สามารถช่วยได้เขาก็ได้ล็อกคอของยาซินและไปส่งตัวที่ลิฟต์และบอกให้เขากลับไปแม้ซายิดจะเสียใจมากที่ตัวเองตัดสินใจไม่ช่วยน้องชายแต่นั่นก็เป็นวิธีที่เขาตัดสินใจทำลงไปแล้วและเขาก็ยืนน้ำตาคลออยู่ด้านนอกพร้อมกับเข้าไปในห้องซึ่งทุกคนที่อยู่ในนั้นเมื่อเห็นสีหน้าของเขาก็เงียบลงพร้อมถามว่าเป็นยังไงบ้างส่วนสไตล์ภรรยาของเขานั้นก็เดินเข้ามาหาเขาเพราะเธอเข้าใจว่าคงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งต่อมาขณะที่ซายิดกำลังทำงานอยู่ในห้องผ่าตัดนั้นเพื่อนร่วมงานของเขาก็เข้ามาขัดจังหวะและบอกว่าให้เขาออกมาพร้อมแจ้งข่าวว่าน้องชายของเขาอยู่ในห้องฉุกเฉินและตอนนี้เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งซายิดเมื่อรู้แบบนั้นเขาก็เลยวิ่งไปหาน้องชายในขณะที่พยาบาลกำลังเข็นเตียงไปห้องฉุกเฉินไม่นานนักเจ้าหน้าที่ก็ออกมาบอกซายิดว่าเขาช่วยสุดความสามารถแล้วจริงๆซึ่งซายิดเมื่อรู้แบบนั้นเขาก็นิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะเดินไปบอกพ่อกับแม่ว่าน้องชายไม่โอเคเท่าไหร่พอพูดแบบนั้นแม่ก็ลงไปนั่งกองกับพื้นแล้วก็ร้องไห้โฮออกมาด้วยความเสียใจด้านซายิดเองนั้นเขาก็เข้าไปดูยาซินในห้องและเขาก็ได้ก้มลงและหอมน้องชายสุดที่รักเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เครื่องเตือนที่ชีพจรจะดังขึ้นและเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาถอดออกซิเจนออกและนี่ก็เป็นสัญญาณว่าน้องชายเขานั้นได้ไปแล้วจริงๆซึ่งต่อมางานศพของยาซินก็ได้ถูกจัดขึ้นแบบเล็กๆมีเพียงญาติเท่านั้นที่มาร่วมงานในขณะเดียวกันเขาก็แสดงความยินดีกับสไตล์ที่ตั้งครรภ์พร้อมถามว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายซึ่งทั้ง3คนนั้นก็ทักทายกันอยู่สักพักก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านด้านซายิดก็เริ่มแผนการในการค้นหาตัวคนที่ทำลายน้องชายของเขาและเขาก็ตรงไปที่สถานที่แห่งหนึ่งและก็ได้พบกับอเล็กเพื่อนของยาซินที่เดินเข้ามาทักทายเขา ซายิดได้สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับยาซิน ด้านอเล็กก็ไม่รู้รายละเอียดมากนักว่ายาซินเสียชีวิตได้ยังไง แต่บอกแค่ว่ายาซินขายแป้งที่ลูเดน และทำงานให้บานโก ทั้งสองได้ทำความรู้จักกัน ก่อนที่ซายิดจะขอแยกตัวเพื่อพบตำรวจ เมื่อเขาไปถึงสถานีแล้ว และก็ได้พูดคุยกับตำรวจ ซึ่งเขาก็พบว่าคดีเนี่ยไม่มีคืบหน้าอะไรเลย ทางด้านสไตล์ภรรยาของซายิดเขาก็ได้สังเกตซายิดมาสักพัก หลังจากที่จัดการงานศพของยาซิน ซึ่งเขานั้นก็ดูไม่โอเคเลย ตั้งแต่ยาซินเสียชีวิตไป และจิตใจของซายิดไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และดูเหมือนว่าเขาจะละความสนใจจากสไตล์ไปอย่างมาก แม้ว่าเธอจะท้องอยู่ก็ตาม เวลาต่อมาซายิดก็กลับมาที่บ้าน แล้วเข้าไปในห้องนอนน้องชาย เพื่อค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่จะสามารถสืบสาวเรื่องราวไปยังหัวหน้าแก๊งได้ แต่ว่าเขาก็ไม่พบอะไรเลย จนมาเจอกับพ่อที่นั่งอยู่นอกห้อง ซึ่งพ่อเองนั้นก็ตอบว่าลูกชายเขาทำไมไม่ยอมดูแลน้อง ถ้าช่วยเหลือยาซินเรื่องคงไม่บานปลายไปถึงขั้นนี้ ซายิดที่โดนพ่อด่าเขานั้นก็ออกมาสงบสติอารมณ์อีกห้องหนึ่ง และแม่ของเขาก็เดินตามเข้ามาและหยิบบางสิ่งบางอย่างให้กับซายิดและนั่นมันคือปืนที่ไปเจอในห้องของยาซิน ซายิดเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็หัวเสียกับสิ่งที่เจอมาก เพราะเขาไม่เข้าใจน้องชายเลยว่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรอยู่ เขาเลยนำปืนใส่ถุงและออกจากห้องไป วันต่อมาซายิดก็ได้ไปพบกับตำรวจคนเดิมอีกครั้ง และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาต้องรับรู้ว่าเรื่องนี้ตำรวจไม่สามารถจะเคลียร์ให้ได้ ตำรวจนายนั้นเนี่ยก็ได้พูดว่าคนที่ฆ่าน้องชายซายิดไม่ควรไปยุ่งด้วยเลย จึงทำให้ซายิดยิ่งหัวเสียขึ้นไปอีก เขาเลยต่อรองว่ามีหลักฐานอื่นๆอีกไหม เช่น DNA หรือรอยนิ้วมือ เขาจะได้เอาหลักฐานตรงนี้ไปสืบเอง แต่ทว่าซายิดเองนั้นเขาก็โดนตำรวจนายนั้นตอบกลับมาว่าเขาสามารถช่วยได้แค่นี้ พร้อมกับเปิดกล้องวงจรปิดที่ยาซินนั้นเข้าไปขโมยเงินในธนาคาร ด้านซายิดเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ และเขาก็ไม่สบอารมณ์กับตำรวจนายนี้อีกแล้ว ในคืนนั้นที่เขานอนไม่หลับซายิดนั้นได้ตัดสินใจขับรถออกไปที่หลังกบดานของแก๊งค้าแป้ง ในขณะที่เดินเข้าไปนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งถามว่ามาหาใคร ด้านซายิดก็บอกว่ามาหาบานโก ผู้ชายคนนั้นก็เลยเดินนำเข้าไปในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง และในนั้นก็มีผู้ชายอยู่ประมาณ3คน ซายิดนั่งลงและคุยกับบานโกว่ารู้จักน้องของเขาหรือเปล่า แต่บานโกก็ตอบกลับว่าไม่รู้จัก แล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าน้องชายของนายจะตายยังไง ส่วนซายิดเองนั้นเขาก็ยังต่อบทสนทนาอยู่เรื่อยๆ จนทำให้ผู้ชายที่นั่งเล่นเกมอยู่ตรงนั้นลุกขึ้นมาต่อยเขาร่วงไปนอนกับพื้น ส่วนบานโก้ก็เดินเข้ามาพร้อมยกกระบอกปืน และขู่ซายิดไป บานโก้ก็ได้ขู่ว่าถ้ามาที่นี่อีกเขาจะยิงทิ้งซะก่อนจะปล่อยตัวเขาออกไป ต่อมาซายิดก็ขึ้นรถด้วยอาการที่สั่นกลัว เขากลัวไปหมดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าเขาเกือบจะทิ้งชีวิตไว้กับที่นี่แล้ว วันต่อมาซายิดก็เดินทางไปหาโทเบน และขอให้เขาช่วยฟื้นฟูวิชาการต่อสู้ให้เขาใหม่ แต่โทเบนนั้นก็พยายามโน้มน้าวให้ซายิดยอมแพ้เรื่องนี้ซะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เหมือนแต่ก่อน ที่พวกนักเลงใช้มีดแล้ว แต่เดี๋ยวนี้พวกมันเนี่ยใช้ปืน แล้วอีกอย่างซายิดก็เป็นหมอ เขาไม่ต้องการให้มายุ่งเรื่องแบบนี้ แต่ทว่าซายิดนั้นก็ต้องการแก้แค้นให้น้องตัวเอง รวมถึงความผิดพลาดที่เคยทำกับน้อง และความมุ่งมั่นของซายิดนั้นก็ทำให้โทเบนใจอ่อนจนยอมช่วยเหลือ ต่อมาซายิดนั้นก็เริ่มออกมาวิ่ง และออกกำลังกายมากขึ้น และจู่ๆเขาก็เจอกับอเล็กที่อยู่แถวนั้น พร้อมชวนให้เขาไปเที่ยวบ้านด้วยกันก่อนจะให้เขาเป็นโค้ชช่วยฝึกซ้อมในการต่อยมวยและยังชวนอเล็กไปที่คอนโดอีกเพื่อพบภรรยาของตัวเองอีกด้วยซึ่งทั้ง3คนก็ได้ร่วมรับประทานอาหารกันและพูดคุยกันนิดหน่อยก่อนที่อเล็กจะขอแยกตัวกลับบ้านเวลาต่อมาซายิดนั้นก็ฝึกซ้อมอย่างหนักในการที่จะฟื้นฟูร่างกายใหม่และดูเหมือนว่าสมรรถภาพทางร่างกายของเขาจะแข็งแรงมากขึ้นและกระบวนท่าทางต่างๆก็ดูดีขึ้นจนวันหนึ่งอเล็กกับซายิดได้ไปดูมวยที่สถานที่แห่งหนึ่งด้านซายิดนั้นก็ได้เห็นใบหน้าของเซเมียนแต่มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะในตอนนั้นค่อนข้างมืดแล้วและก็มีไฟสลัวแต่เขาก็พอจะรู้ว่าคนที่ฆ่าน้องชายเขาหน้าตาเป็นยังไงพอตกเย็นเขาก็รีบบึ่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปพบหมอและภรรยาของเขาก็ใกล้คลอดแล้วและก็แน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยมาสายไปหลายนาทีและนั่นก็ทำให้สไตล์ภรรยาของเขาไม่พอใจที่ซายิดมัวแต่ไปสนใจเรื่องการตายของน้องชายมากกว่าตัวเองซึ่งซายิดเองนั้นเขาก็บอกว่าจะพาเธอไปดินเนอร์เพื่อเป็นการไถ่โทษแทนแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแผนการแก้แค้นของเขาก็ยังต้องทำต่อไปต่อมาซายิดก็ได้ใส่เสื้อเกราะที่โทเบตยื่นให้แบบยังไม่ทันตั้งตัวอะไรเลยและเขาก็ถูกยิงจากด้านหน้าอย่างจังแต่ก็โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากต่อมาเขาก็ได้พ่นสเปรย์ไปที่รถมอเตอร์ไซค์ให้เป็นสีดำทั้งคันพร้อมแต่งชุดดำทั้งตัวและยังเอาถ่านมาทาบริเวณรอบดวงตาให้เป็นสีดำทั้งหมดเพื่อปิดบังว่าเขาเป็นใครซึ่งต่อมาซายิดนั้นเขาก็ได้บุกเข้าไปในแหล่งกบดานของบรันโกที่เขาเคยมาครั้งที่แล้วและลูกสมุนของมันก็ถูกซายิดเตะจนล้มลงไปนอนกับพื้นบางคนเนี่ยก็ถูกเตะลงมาจากบันไดและซายิดก็พยายามถามว่าบรันโกอยู่ที่ไหนแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะพวกมันไม่ปริปากพูดออกมาเลยด้านซายิดนั้นก็เลยกวาดแป้งที่อยู่บนโต๊ะลงกระเป๋าก่อนจะนำไปเผาข้างนอกวันต่อมาซายิดก็ได้มาดินเนอร์กับภรรยาของเขาซึ่งทั้งสองก็สั่งอาหารกันอย่างเพลิดเพลินและในขณะเดียวกันนั่นเองก็ได้มีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาประมาณถึง 5-6 คนและเซเมียนก็คุยโวโอ้อวดต่างๆอย่างเสียงดังซายิดเนี่ยก็ได้จ้องมองไปที่เขาอยู่เรื่อยๆจนเซเมียนเนี่ยจับได้และเดินมาหาเขาซายิดที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลยหยิบมีดซ่อนไว้ใต้โต๊ะซึ่งเซเมียนเนี่ยก็เดินมานั่งข้างเขาและถามว่ามองนั่นทำไมหลังจากนั้นก็พูดไปเรื่อยเปื่อยพอสตาร์เดินกลับมาจากห้องน้ำเซเมียนเนี่ยก็จับมือและบอกว่ายินดีด้วยนะที่ได้สร้างครอบครัวและเขาก็ยิ้มให้ซายิดก่อนจะเดินออกไปในคืนเดียวกันนั้นซายิดก็ได้แต่งตัวชุดดำเพื่อออกไปปฏิบัติการอีกครั้งเขาสะกดรอยตามรถของเซเมียนไปจนอาศัยจังหวะที่เผลอที่คนขับรถของเซเมียนลงไปซื้อของซายิดก็เดินเข้าไปหน้าข้างกระจกและยกปืนขึ้นยิง 2-3 นัดด้านเซเมียนก็ตกใจที่เห็นดังนั้นแต่ทว่ากระจกเนี่ยกลับไม่แตกทำให้ซายิดหัวเสียมากที่ยิงไม่ถูกเขาแถมยังโดนลูกน้องของเซเมียนที่เดินออกมาตามยิงเขาอีกซายิดเลยรีบขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปฝ่ายเซเมียนที่รู้สึกว่าเหมือนโดนหักหลังเลยเรียกรวมตัวลูกน้องของตัวเองและถามหาหนอนบ่อนไส้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำแบบนี้เมื่อมีลูกน้องเยอะขึ้นก็เกิดการทะเลาะกันไปมาแต่สุดท้ายแล้วก็มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่ด้านนอกซึ่งรถทุกคันที่อยู่ตรงนั้นก็ระเบิดหมดและไฟก็โหมไหม้รถทุกคันและนี่ก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นฝีมือของใคร เวลาต่อมาซายิดก็รีบบิดรถกลับมาเพื่อผ่าตัดฉุกเฉินต่อ หลังจากนั้นเขาก็รีบกลับบ้านไปพบภรรยา ซึ่งเขาก็คิดว่าภรรยาของเขานั้นนอนไปแล้ว แต่จริงๆแล้วเธอยังไม่ได้นอน และยังคงเฝ้าสามีเธออยู่ตลอดเวลา และเธอก็ยังจับสังเกตได้อีกว่าช่วงนี้ซายิดไม่ค่อยอยู่บ้านในตอนกลางคืน และบรรยากาศในคืนนั้นก็เริ่มอึดอัด สไตล์มองแววตาของสามีที่มีแต่ความเศร้าสร้อย แล้วถามว่าถ้าเป็นเรื่องน้องชายไม่ควรจะโทษตัวเองอีกแล้ว มันไม่ใช่ความผิดของคุณด้านซายิดก็เหมือนจะฟังที่สไตล์พูด แต่จริงๆแล้วก็ไม่เลย และเขาก็ยังมีความแค้นต่อเซเมียนคนที่ฆ่าน้องชายเขาอย่างสุดซึ้ง และเขาจะไม่มีวันจะล้มเลิกแผนการนี้เด็ดขาด ด้านซายิดเองนั้นเขาก็เพียงรับปากให้ภรรยาสบายใจก็เท่านั้นเอง ทันใดนั้นก็ได้มีสายเรียกเข้าของอเล็กเข้ามา ซึ่งซายิดนั้นเขาก็ต้องรีบออกไป และทิ้งภรรยาไว้ตามลำพังอีกตามเคย ต่อมาซายิดก็ได้มาถึงห้องของอเล็กและพบว่าเขานอนจมกองเลือดอยู่กับพื้น อเล็กนั้นก็โดนชกจนเลือดไหลอาบหน้า ส่วนซายิดเองนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากตามรถพยาบาลมาที่คอนโดของอเล็ก และเขาก็ต้องบึ่งรถมอเตอร์ไซค์กลับไปที่คอนโดของตัวเอง เมื่อรู้ว่ามีเหตุเพลิงไหม้ แต่ในขณะนั้นเองเขาก็เห็นว่าภรรยาของเขาได้ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว เขาจึงขับรถไปที่อื่นแทน ทางฝั่งเซเมียนนั้นก็ได้แก้แค้นโดยการโทรไปหาโทเบน เพื่อนของซายิดแล้วก็ได้จัดการต่อยจนหนำใจ ก่อนจะเทน้ำมันมาราดตัวเขาและมัดกับเก้าอี้ไว้ หลังจากนั้นก็จุดไฟเผาพร้อมถ่ายคลิปมาให้ซายิดดู เมื่อซายิดตื่นขึ้นมาจากการที่หลับไปในบ้าน ซายิดก็ได้เห็นภาพของเพื่อนตัวเองถูกเผาทั้งเป็น และนี่ก็ทำให้เขาเริ่มรู้สึกแค้นมากขึ้นไปอีก เลยต้องตามหาตัวเซเมียนให้เจอ โดยเริ่มแรกนั้นเขาตรงไปหาบานโก้ก่อน เพื่อถามหาว่าเซเมียนอยู่ที่ไหน โดยการเอาปืนขู่ยิงไปที่เขา ก่อนจะให้เขาขับรถพาไป แต่ด้วยความที่เซเมียนเป็นหัวหน้าบานโก้ เขาจึงหักรถชนกับ barrier ข้างทาง เพื่อไม่ให้ซายิดไปถึงตัวเซเมียนได้ ด้านบานโก้ก็เห็นว่าซายิดกระเด็นออกมาอยู่ด้านหน้า จึงใช้เท้ากระทืบซายิดอยู่หลายครั้ง และในขณะเดียวกันนั่นเอง เขาก็ได้เอามือไปทรมานบนใบหน้าของซายิดซึ่งทั้งสองก็สู้กันอยู่สักพัก แล้วซายิดก็เลยเอาปืนที่เหน็บอยู่ข้างเอวยิงสวนกลับไปจนบานโก้เนี่ยตายคาที่ และคราวนี้เขาก็ต้องคำหาทางที่อยู่ของเซเมียนเอง จนสุดท้ายแล้วเขาก็เจอว่าเซเมียนเนี่ยพักอยู่ที่ไหน ต่อมาซายิดก็เดินทางไปที่นั่นพร้อมจัดการกับบอดี้การ์ดที่อยู่หน้าห้องของเซเมียน ก่อนที่เขาจะพังประตูเข้าไป แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อทั้งสองเจอกันและต่อสู้กัน ซายิดนั้นก็ถูกเซเมียนต่อยไปหลายรอบจนสลบไปหลายครั้ง และสภาพของเขานั้นค่อนข้างจะยับเยิน แต่นี่คงเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่ซายิดทำ เมื่อเซเมียนดูหัวเสียและหงุดหงิดเพราะดูจะเหนื่อยหน่ายกับการที่ซายิดเข้ามาทำร้ายเขาแบบนี้ แต่ว่าไม่สู้กลับเลย จนกระทั่งเซเมียนเผลอนั้นซายิดก็เอาแรงที่เหลือจากการที่โดนต่อยบนใบหน้า และผลักเซเมียนจนทะลุกระจกจนร่างของเซเมียนนั้นตกลงไปและตายในที่สุด แต่ทว่าตอนนี้ก็ยังมีลูกสมุนที่เข้ามายิงซายิดแต่ไม่ทันใดก็โดนซายิดยิงสวนกลับไป โดยคนที่ยิงสวนกันนั้นยังคงเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซายิดเมื่อเห็นแบบนั้นเขาเลยพากลับมาที่โรงพยาบาลด้วย ต่อมาเจ้าหน้าที่นั้นก็แจ้งอีกว่าภรรยาของเขาได้คลอดลูกแล้ว และให้เขารีบไปตามดูหน้าลูกซะ ซึ่งซายิดนั้นก็ได้มองลูกกับสไตล์อยู่ด้านนอก และเขาก็ไม่ได้เข้าไป เพราะเขาไม่ได้มาในฐานะพ่อ แต่เขามาในฐานะฆาตกร จึงทำได้เพียงแค่มองดูภรรยากอดลูกอยู่เพียงลำพัง และไม่นานนักเมื่อเขาเดินออกมาจากโรงพยาบาล เขาก็ต้องโดนตำรวจคุมตัวไปในที่สุด และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เรียกได้ว่าจากศัลยแพทย์หัวใจที่มีฝีมือเก่งกาจสู่ฆาตกร3ศพในวันนี้ เพราะความแค้นที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเอง แค่เพียงตัดสินใจผิดชีวิตเขาก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ หากตอนที่น้องชายของเขาตายแล้ว และก็เลิกโทษตัวเอง เขาคงไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ โดยหนังเรื่องนี้นั้นก็รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 6.6 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก 57% ซึ่งสุดท้ายก่อนจากกันนั้นผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ